จุดเด่นของ Tyre Shiner ตัวนี้นะครับก็คือว่ามันติดทนติดนานนะครับ ติดอย่างน้อย สอง อาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติพิเศษที่ชอบมากคือไม่เหนียวติดมือนะครับดูนี่ครับ นี่คือเราเพิ่งทาเลยนะครับ ปกติจะต้องเยิ้มๆมือดูนี่ครับ ยี่สิบสี่ Tyre Shiner ครับ เป็นตัวเคลือบเงายาง ซึ่งผมบอกเลยว่าในมวลหมู่ของผลิตภัณฑ์ ยี่สิบสี่ ทั้งหลายนะครับ ผมใช้ตัวนี้ทุกวัน เพราะว่าส่วนตัวรถเนี่ยผมจะล้าง สองสาม วันครั้งหนึ่งตามความสะอาดของตัวรถนะครับ แต่ที่เคลือบเงายางเนี่ยผมใช้ทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนใช้คำว่าเหมือน ยางรถต้องเงาทุกวันนะครับ มันเป็นโรคอะไรส่วนตัวบางอย่าง นะครับ วิธีง่ายๆครับก็ อันนี้นะครับก็คือเป็นยางที่เพิ่งล้างสะอาดมากๆเลยนี่คือดูนะครับไม่มีไม่มีคราบใดๆที่เกิดขึ้นนะครับจาก Wheel Cleaner ซึ่งปกติเนี่ยในร่องพวกนี้นะครับจะมีความสกปรกของตัวคราบ ฝุ่นคราบดินหรือว่าคราบผ้าเบรกที่ทิ้งเอาไว้นี่คือไม่มีเลยนี่นะครับ ดูนะครับสะอาดมาก สะอาดมาก นี่ครับทุกมุมเลย ก็เอาน้ำยานะครับ ว้าวสิ่งที่เห็นก็คือเป็นสูตรที่เรียกว่า Premium Silicone Oil ใสนะครับซึ่งปกติมันจะเป็นน้ำแบบว่าสีดำๆเข้มๆนะครับแต่อันนี้เป็นสูตรใสนะครับ อืมไม่มีกลิ่นนะครับปกติมันจะเหม็นติดมือพอสมควรเดี๋ยวเราจะลองทางสองฝั่งดูนะครับ โอเคงั้นเราดูแค่นี้ก่อนนะครับตรงนี้คือจุดที่เราทายางไป ตรงนี้นะครับสิ่งที่เห็นก็คือว่า ยางนี่มันกลับมาใหม่เหมือนเดิมเป๊ะเลยแล้วที่สำคัญนะครับดูแล้วมันเป็นลักษณะเหมือนยางใหม่จริงๆเพราะว่าน้ำยาบางยี่ห้อหรือบาง หรือบางแบรนด์เนี่ยนะครับทาไปเรารู้สึกว่ามันมันดูใหม่เพราะว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนว่าเป็นน้ำหรืออะไรบางอย่างมาเคลือบให้มันดูใหม่แต่อันนี้นะครับดูเลยว่ามันดูมันมันเข้าไปในผิวดีครับ จุดเด่นของ Tyre Shiner ตัวนี้นะครับก็คือว่ามันติดทนติดนานนะครับติดอย่างน้อย สอง อาทิตย์เลยนะครับแล้วก็ คุณสมบัติพิเศษที่ชอบมากคือไม่เหนียวติดมือนะครับดูนี่ครับนี่คือเราเพิ่งทาเลยนะครับ ปกติจะต้องเยิ้มๆมือดูนี่ครับ ก็คือไม่มีความเหนียวเลย แต่ ดูมันเข้าไปในผิวมากๆ ซึ่งเป็นสูตรใสแบบนี้ไม่เคยเห็นในแบรนด์อื่นเลยนะครับ ดูแล้วน่าใช้มากๆเลย แล้วที่สำคัญกันแสง ยู วี ด้วยนะครับ ยางที่ใช้เป็นนานๆแล้วเกิดความซีดนะครับ แล้วก็ดูเป็นยางเก่า พอใช้นี้ปุ๊บ ความรู้สึกของยางแล้วก็หน้ายางที่เราเห็นเนี่ยมันจะกลับมาเหมือนใหม่ทันทีเลยครับ แล้วก็มีความคงทนด้วย เรามาลองทดสอบดูว่าไอ้ที่ว่ามันไม่เหนียวไม่ลื่นเนี่ยแล้วมันซึมไปในผิวเนี่ยมันจริงมากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นทิชชู่ธรรมดานะครับ ดูนะครับ หมายความว่ามันเข้าไปอยู่ในผิวของยางแล้วครับ Amazing มากๆเลย สูตรน้ำแบบนี้นะครับ ผมไม่เคยเห็นแบรนด์อื่นทำเลยแต่ซึ่งจริงๆแล้วที่นี่จะเน้นเรื่องเทคโนโลยีของการทำเคมีทั้งหมด ให้ได้ผลที่ดีมากที่สุดมีคุณภาพสูงที่สุดนะครับ เรียกว่า standard หรือว่ามาตรฐานของแบรนด์เนี่ยสูงระดับแบรนด์แนวหน้าระดับโลกได้เลยครับ